สวัสดีพี่น้องปอไปสุขุสุขคนพอกันกับรายการอีสานพาสวบครับวันนี้แบบสวบอาหารแบบเอ่อสเต็กสเต็กนิดนึงว่าว่าเป็นสเต็ก เกาเหลาห่านบอกไปแล้วสปาบีคิวสปาบีคิวว่าเป็นสปาเกตตี บาร์บีคิวเออนี่บาร์บีคิวครับผม บาร์บีคิวอันนี้จะเป็นอพริกนะเป็นหมูนะครับอันนี้ก็จะเป็นอืม ปลาหมึกนะบาร์บีคิวปลาหมึกเราจะมาชิมอันไหนก่อนเอ้ยชิมปลาหมึกก่อนนะครับเนี่ย ซอสของเขาก็ทาไปแล้วนะครับก็จะมีจิ้มนิดหนึ่งนะดูดิท่านผู้ชม อร่อยมากเด็กๆทานได้นะครับ อือหือ พริกหวานเพราะว่าก่อนย่างเนี่ยเราทาเนยลงไปก่อน อือหือ หอมมะนัดมาก มะนัดนี่หอม อืม เนี่ย อันนี้จะเป็น หมู อืม กัดมะเขือเทศแตกโป๊ะเนี่ย มีความฉ่ำแล้วแบบ เปรี้ยวอมหวานอร่อยจริงๆอืม อันนี้เมนูเพิ่งทำครั้งแรกนะท่านผู้ชม อือ มันถือกันนึกว่าฮาวายเอียน นี่เลยแบบ ถือกันกับสับปะรดมาก เนี่ย นะ อืม อืม อร่อยมาก อืม ปลาหมึก อืม มา เราจะกินปลาหมึกเห็นไหม อืม ส่วนมากบาร์บีคิวเราก็จะเห็นแค่หมูกับไก่ กับซีนแค่นั้น เนื้อ ไม่ค่อยเห็นปลาหมึก ว่านี่เราทำเองไง ใช่ปะ แต่หมูแนะนำให้หั่นชิ้นเล็กๆนะ อืม เป็นชิ้นเล็กๆนะท่านผู้ชมนะ ถ้าชิ้นใหญ่แบบ เดี๋ยวมันจะไม่สุกเอานะ แต่มันก็สุกอยู่แหละ มันร้อน แบบเราเอาเนยลงไปก่อนไง แล้วก็ย่างใช่ อร่อยมาก อืม อืม ไม่ค่อยชอบนะอันนี้แต่แบบ อยากลองทำดู แม้เราพูดไทยด้วย พอเรากินอ่า เบียร์บาร์บีคิวพูดไทยด้วย เดี๋ยวอีกหน่อยจะพูดภาษาอังกฤษนะทีเนี้ย Can you uh, yummy barbecue yummy I just forget to buy the industry and barbecue and barbecue and a pig and uh yummy อือหือ ยัมมี่มาก อืม มันจะหอมเนยไหมพี่น้อง เพราะว่าเคยใส่เนยก่อนเด้ ก่อนที่ย่างนะ แบบน้ำมันไม่ค่อยมีนะ อือหือ มันก็จะได้รสชาติที่กลมกล่อม สับปะรดที่เราไปเซียนะ เซียกระทะพอมันดาดกระทะแล้วมันจะแบบ มีความหอมขึ้นมานะ อืม มันจะได้ texture อีกแบบ ที่แบบ รสชาติอร่อยมาก จริงๆเราไม่ได้ตัว เนี่ย ปลาหมึกเห็นปะ ก็จะต้อย ซอสนิดนึงต้อย แล้วก็เข้าปาก เข้าปากต้องคำหนึ่งเลยนะ ที่จริงวิธีที่ถูกต้องอ่ะ ไม้หนึ่งอ่ะต้องได้คำหนึ่งแต่มัน ของเราทำไม้ใหญ่เกินไป อือหือ แค่นี้ก็แล้วแรงแล้วนะ ข้าวแรง อือหือ อืม เนาะ นี่ใกล้ มันจะได้ texture ของแบบ อือหือเนื้อหมู อืม เนี่ย แบบกับสับ กัดอันมะนาวลงไปแล้วมันก็แบบมี texture ฟูขึ้นมาในลิ้นนะ อืม หวาน อืม นะ เราจะกินแบบ ทั้งไม้กันเลยทีเดียว อืม น้ำมะนัดไหลลงไปมันก็จะแบบ มี texture ของมันนะ อื้อหือ อืม มะเขือเครือแตกโป๊ะอื้อหือ มันเข้ากันได้ดีนะ ไปแล้วขอบคุณมากที่ติดตามเนาะ อร่อยจริงๆไม่ได้ตัวนะ